ใครชอบดูบีบสิวก็มาดูมาทางนี้นะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านไปครับ ผมนี่เข้าไปดูไม่ได้เลยนะบีบสิวเนี่ย หมดเป็นชั่วโมง โอ้ย ก็ไม่รู้จะพกแหนบติดรถมาทำไมนะครับ แต่ก็พก เพราะคิดว่า มีดีกว่าไม่มีนะครับ สุดท้ายวันนี้ก็น่าจะได้ใช้นะ จับทางปาล์มมานะ แล้วก็ ทางปาล์มมันหลุดมือ จิ้มเข้ามาที่ขานี่ บีบสิวแป๊บหนึ่ง ขอบีบสิวแป๊บหนึ่ง สิวเสี้ยน กล้องอยู่นี่ อืม เอาใหม่ เมื่อกี้เหงื่อมันหยดใส่โทรศัพท์ แล้วก็ มัวแต่เอาออก เอ่อ หนามปาล์มเอาออกไปละ แต่นี่คือแบบว่า หันมาดูอีกที กล้องมันเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นไปแล้ว ก็เลยไม่ได้เป็นวิดีโอนะ เลยมาบอกถ่ายให้ใหม่ ลึกไปประมาณครึ่งเซน โอเค ไม่ ไม่เจ็บมากนะ